อัคคีภัยคุ้มครองมากกว่าไฟไหม้นะครับหนึ่งเลยนะครับ แน่นอนว่าประกันอัคคีภัยคุ้มครองไฟไหม้อยู่แล้วนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ นอกจากวางเพลิงบ้านตัวเองอันนี้ไม่คุ้มครองนะครับสองจะเป็นความคุ้มครองเรื่องของฟ้าผ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่าโดยตรงทำให้บ้านเสียหายหรือว่าฟ้าผ่าต้นไม้และต้นไม้ล้มทับบ้านที่เหตุมาจากฟ้าผ่าสามนะครับจะเป็นเรื่องของภัยระเบิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดอะไรก็แล้วแต่ระเบิดทุกชนิดนะฮะที่ แรงระเบิดทำความเสียหายให้กับตัวบ้านหรือรั้วบ้านกำแพงบ้านอันนี้ก็ได้รับความคุ้มครองนะครับ อย่างเช่นเคส โรงงานหมิงตี้นะครับ อันนี้บ้านเรือนใกล้เคียงได้รับคุ้มครองจากประกันอัคคีภัยทั้งหมดสี่นะครับจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะนะครับ ที่เข้ามาเฉี่ยวชนทำให้บ้านเราได้รับความเสียหายรวมถึงช้างม้างัวควายด้วยห้านะครับเป็นเป็นภัยจากอากาศยานนะครับ จากเครื่องบินพาณิชย์ที่ร่วงลงมาทับบ้านหรือว่าส่งสินค้า แล้วก็สินค้านั้นร่วงลงมาทับบ้าน อันนี้อาจจะเกิดขึ้นยากหน่อยนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่ ภัยที่หกนะครับจะเป็นภัยสุดฮิตนะครับ นั่นก็คือภัยเนื่องจากน้ำนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำท่วมนะครับ แต่จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาหรือว่าซึมเข้ามาจากวงกบหน้าต่าง หรือว่าเอ่อล้นมาหรือว่าอย่างเช่นเหตุการณ์ก๊อกแตกท่อแตกแล้วก็น้ำซึมทำให้เฟอร์นิเจอร์ หรือว่าพื้นหรือว่าอะไรต่างๆเสียหาย อันนี้ก็จะสามารถเคลมกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยนี้ได้นะครับ และสุดท้ายในประกันอัคคีภัยยังมีแถมให้อีกสี่ภัยนะครับ ได้แก่กลุ่มภัยธรรมชาตินะครับหนึ่งเลยน้ำท่วมนะครับ แผ่นดินไหวนะครับ ภัยลูกเห็บภัยลมพายุนะครับผมในกรมธรรม์อัคคีภัยมาตรฐานนะครับ ก็จะให้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ